สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภาคม 2567 ถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV หมายเลข 36 ถ่ายทอดสดเวลา 12:15 น.ถึงเวลา 14:15 น.คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีทั้งหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 การสดเป็นการพบร่างทางด้านเสือจันทร์สออิสระโชติพบกับทางด้านคมเพชรจ่าติ๊กอุบลพบกันเวทน้ำหนัก 116 ปอนด์คู่ที่ 2 การสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านทองพันช่างสออิสระโชติพบกับทางด้านอนุสรณ์เล็กสิทธนายเคพบกันเวทน้ำหนัก 119 ปอนด์ คู่ที่ 3 การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านไก่ป่าพอวิเศษยิมพบกับทางด้านชัยสอสอต้อย8ริ้วพบกันเวทน้ำหนัก 132 ปอนด์ คู่ที่ 4 การสดเป็นการสดหลังคู่เอกเป็นการพบกันทางด้านเหล็กขึ้นรูปเกียรติไพศาลพบกับทางด้านโรบคอปสอสุวรรณารันพบกันในเวทน้ำหนัก 101 ปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะผมก็ขอฝากผู้สนับสนุนสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยก24มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามดูก่อนได้สมาชิกอย่าลืมนะเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ @pk24 พักยก PK24 การเงินมั่นคง 100% ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่อง7ดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก24เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่ที่1การสดเป็นการผู้ร่างทางด้านเสือจันทร์สออิสระโชติพบกับทางด้านคมเพชรจ่าติ๊กอุบลพบกันในเวทน้ำหนัก 116 ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงนะครับเสือจันทร์สออิสระโชติอายุ 16 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสงขลาสูง 118 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเสือจันทร์ถกบ้านมวยไทยทางด้านเสือจันทร์ครับเป็นมวยถนัดขวา อาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีเตะต่อยหนักแรงแข้งหน้าซ้ายในอ่อยดีมาสอกอ่อยรุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำดีเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจเนี่ยมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านก้องมีชัยววันนิมิตที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านพลอยมงคลจอเมืองศรีที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินคมเพชรจ่าติ๊กอุบลหรือด้านคมเพชรปออัมพลนครอุบลอายุ 17 ปีเป็นนักชกมาจากจังหวัดอุบลราชธานีสูง 160 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยจ่าติ๊กอุบลทางด้านคมเพชรนะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลาแรงนะบูสู้ดุดันขยัน เปิดเกมเน้น5ยกนะครับเตะต่อยหนักแรงใช้ได้ศอกดักศอกสวนเนี่ยมีนะครับ หัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีลูกคึกตลอด2ไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านกัปตันสิทธิ์ออดน้อยที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะชนะคะแนนด้านนำโชคบุญรานามวยไทยที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต มวยคู่นี้สมาชิก ถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องนะครับรูปร่างชกเนี่ยได้สูงได้ลอยกันเห็นเลยครับชกอยู่ที่เวทีมวยแห่งนี้ประจำสม่ำเสมอชกเวลากลางวันเนี่ยเป็นประจำนะไฟเนี้ยเหมือนชกในบ้านนะครับประเภทมวยจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องออกได้หลากหลายนอกได้ในดีหนักแรงทุกลูกนะครับฟอร์มการชกช่วงหลังเนี่ยติดชนะติดต่อมาตลอดครับโชว์ฟอร์มไว้ดีโชว์ไว้สวยกนักชกด้านฝ่ายแดงเสือจันทร์สออิสระโชติ ถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นพี่นะครับทีมเยือนมาชกที่เวทีมวยแห่งเนี้ยไฟแรกนะครับแล้วก็ไม่ค่อยชกเวลากลางวันเนี่ยมานานมากแล้วมาจากศึกสายเพชร มาจากทางด้านศึกสายเพชรยินดีนะครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะต่อยหนักแรงนะครับจุดเด่นมวยเข่าในนะบล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงนะครับการอยู่ในปลายน้ำมันคงฟอร์มการชก4ไฟล่าสุดเนี่ยชนะติดต่อมาตลอดครับกนักชงด้านฝ่ายเมืองคมเพชรจ่าติ๊กอุบล สรุปการวิจารณ์คู่ที่1การสดเนี่ยส่วนตัวนะสมาชิกผมเลือกชอบและแนะนำนะให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านนักชกเจ้าถิ่นเจ้าบ้านนะครับอย่างด้านเสือจันทร์สออิสระโชติดูว่ารูปเกมต้นๆเนี่ยทางด้านเสือจันเนี่ยจังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอก ออกได้หนักได้แรงครับรุนนับรุนน็อกได้ก่อนดูว่าอาวุธวงนอกเนี่ยจะออกได้หลากหลายฝ่าครับจังหวะดักเตะดักแทงเนี่ยทำได้ดีฝ่าแน่ตามรูปมวยทรงมวยต้นๆเนี่ย ทางด้านเสือจันเนี่ยเข้าไปก่อนดูว่าได้เปรียบครับมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนด้วยเกมไปปลายนะปะทะบทเบียดและอาวุธไปแล้วทางด้านเสือจันครับ พยายามชกในรูปเกมตัวเองถนัดครับอย่าเน้นปั้มวงในมากครับดันเตะดันแทง วงในคอยกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ไว้นะครับ ไปปลายเนี่ยไม่ยุบไม่ย่นเนี่ยดูดีฝ่านะครับจะเอาชนะนักชกทีมเยือนด้านคมเพชรจ่าติ๊กอุบลไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2การสดเนี่ยเป็นรองคู่เอกนะครับเป็นการผู้ร่างทางด้านทองพันช่างสออิสระโชติพบกับทางด้านอนุสรณ์เล็กสิทธนายเคพบกันในเวทน้ำหนัก119ปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงนะครับทองพันช่างสออิสระโชติหรือชื่อเก่าคือพญาครุฑสออิสระโชติอายุ19ปีมวยมาจากจังหวัดสงขลาสูง170เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเสือจันทกบ้านมวยไทยทางด้านทองพันช่างนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกเตะต่อยหนักแรงครับจังหวะดักเตะเนี่ยดักแทงเนี่ยทำให้ดี ศอกดักศอกส่วนเนี่ยกล้าแรกกล้าฟันเข่าวงในมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับหัวจิตหัวใจเนี่ยมั่นคงสองไฟล่าสุดมีพลิกแพ้น็อกยกสี่ด้านอนุสรณ์เล็กสิทธนายเคที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่3ด้านหยกมเหสวนผู้กองโอ่งตอมอที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ส่วนนักชกด้านฝ่ายน้ำเงินครับอนุสรณ์เล็กสิทธนายเคหรือชื่อเก่าคือศักดิ์สยามสิทธิ์บอลสกลอายุ 20 ปีเป็นนักชกมาจากจังหวัดสกลนครสูง 118 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยลูกเขาฝังจังหวัดราชบุรีทางด้านอนุสรณ์เล็กนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวนะครับอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีนะครับอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกเตะหนักต่อยแรงนะครับหมัดศอกอ่อยรุนแรงมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในก็ล็อกรัดมัดตีดีนะครับจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำได้ดีศอกระประชิดอ่อยดีหัวจิตใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่1ด้านสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดพลิกชนะน็อกยกที่4ด้านทองพันช่างสออิสระโชติที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นน้องนะครับรูปร่างช่วงชกเนี่ยได้สูงได้ลอยกันนิดหน่อยนะครับประเภทมวยสูงยาวอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายนะครับนอกได้ในดีหนักแรงทุกลูกนะครับแต่พื้นฐานเดิมของตัวนักมวยเองเนี่ยเป็นมวยที่การยืนและไปปลายเนี่ยไม่ค่อยมั่นคงนับธาตุมวยดูว่าไม่ค่อยเต็มนะไปปลายเนี่ยโดนบดโดนเบียดโดนลูกหนักลูกแรงของคู่ชกเนี่ยมียุบมีย่นมียอมนับกนักชกด้านฝ่ายแดงทองพันช่างสออิสระโชติ ถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นพี่นะครับกระดูกการผ่านมวยดีนะครับอายุมวยมากกันอายุจริงมากกัน2ปีประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนหมัดศอกเนี่ยอ่อยรุนแรงครับศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแรกกล้าฟันมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในแข็งแรงใช้ได้หลังจากหยุดหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงเนี่ยไปนานร่วม1ปีนะครับกลับมาชกไว้เนี่ย5ไฟนะครับหลังจากหยุดไปเนี่ยชนะ4นะครับแล้วชนะ4ไฟแล้วก็แพ้เพียงไฟเดียวนะครับก็โชว์ฟอร์มไว้ดีนะครับกนักชกด้านฝ่ายน้ำเงินอนุสรณ์เล็กสิทธนายเค ก่อนที่ผมทำการสรุปการวิจารณ์ผมจะมาเล่าคร่าวๆนะสมาชิกมวยคู่นี้เจอกันมานะเมื่อวันที่ 25 เดือน 2 ปี 2517 ครับเจอกันมาเมื่อประมาณ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับวันนั้นต่อยกันที่รายการศึกมวยดีวิถีไทยนะครับ ต่อยกันเวทน้ำหนัก 119 ปอนด์รูปเกมการชกวันนั้นสนุกนะครับแลกอาวุธกันสนุกรูปเกมเนี่ยพลิกไปพลิกมานะครับก่อนที่ทางด้านอนุสรณ์เล็กเนี่ยจะมาพลิกเอาชนะน็อกครับตอนนั้นทางด้านอนุสรณ์เล็กเนี่ยเป็นรองนิดหน่อยครับแล้วก็มาพลิกชนะนะครับ เอาชนะน็อกทางด้านทองพันช่างสออิสระโชติลงมาแบบสนุกนะครับ สรุปการคอวิจารณ์นะสมาชิกคู่ที่2รองคู่เอกเนี่ยส่วนตัวนะสมาชิกผมเลือกชอบนะครับไปทางด้านนักชกรุ่นพี่ที่ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยสดนะครับชนะติดต่อมาตลอดอย่างทางด้านอนุสรณ์เล็กสิทธนายเคนะครับแต่มวยคู่นี้สมาชิกรูปเกมต้นๆเนี่ยของมวยทั้งคู่เนี่ยน่าจะออกมานะครับแลกอาวุธกันสนุกนะครับทั้งคู่เนี่ยประเภทมวยใช้หมัดและศอกกันดีทั้งคู่นะครับต้นๆเนี่ยใครพลาดโดนใครเนี่ยมีโอกาสโดนนับโดนน็อกได้เลยนะครับแต่เกมไปปลายบทเบียดระยะยาวไปแล้วดูว่าทางด้านอนุสรณ์เล็กเนี่ยอาวุธไปปลายจะออกได้หนักได้แรงกว่านะครับเข่าในก็ดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าโดนต่อโดนธาตุมวยหัวจิตหัวใจการยืนระยะไปปลายเนี่ยดูว่ามั่นคงฝ่าลูกบูลูกสู้เนี่ยดูดีฝ่านะครับจะบทเบียดเอาชนะทองพันช่างสออิสระโชติไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่3นะคู่ที่3การสดจะเป็นคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านไก่ป่าพอวิเศษยิมพบกับทางด้านชัยสอสอต้อย8ริ้วพบกันในเวทน้ำหนัก132ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงครับไก่ป่าพอวิเศษยิม1ด้านไก่ป่า13เหรียญรีสอร์ท อายุ23ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดขอนแก่นสูง119เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่ทางด้านไก่ป่านะครับเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับทรงมวยมวยไฟเตอร์ บูสู้ดุดันนะครับขยันเดินเปิดเกมขยันออกหุ่นนะครับเดินเปิดเกมนะครับต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาฟันศอกนะครับอาวุธนี่ออกได้หนักได้แดงทุกลูกเข้าในล็อกรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งเก่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำมาดีศอกรับประชิดนี่อ่อยดีหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีลูกฮึดตลอด สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านซันโวทีเด็ด99ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนับแพ้น็อกยกที่3ด้านปาฏิหาริย์พอหลักบุญที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายน้ำเงินครับชัยสอสอต้อย8ริ้วหรือชื่อเก่าคือยอดแสนชัยศักดิ์ชัยโชติอายุ 26 ปีเป็นนักชกมาจากจังหวัดพังงาสูง 170 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอสอต้อย8ริ้วทางด้านชัยนะเป็นมวยถนัดซ้ายรูปร่างช่วงชกเนี่ยสูงยาวนะครับทรงมวยมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเชิงชกฉลาดอาวุธนี่ออกได้หลากหลายนะครับนอกได้ในดีวงนอกมีเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงนะดีนะครับแข้งหน้าเนี่ยออกดีศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมเข่าในมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีสองไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะคะแนนด้านพลอยวิทยาชอวิมลสินที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้น็อกยกที่2ด้านเฮอริสคาเซมที่เวทีมวยลุมพินีรายการวันแชมเปี้ยนชิพ มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องครับมาจากทางด้านสายศึกเกียรติมาด้านสายศึกเพชรยินดีนะครับมาชกที่เวทีมวยแห่งนี้เป็นไฟแรกนะครับแล้วก็ไม่ชกเวลากลางวันมานานมากแล้วนะครับ มาในฐานะไฟเนี่ยก็มาในฐานะทีมเยือนครับประเภทมวยไฟเตอร์บูสู้ดุดันกล้าแลกกล้าสวนอาวุธออกได้หนักได้แรงทุกลูกนะเตะต่อยหนักแรงมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในเนี่ยล็อกรัดมาตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงนะปอดใหญ่ปลายแรงการยืนไรปลายเนี่ยมั่นคงแต่ช่วงหลังมานะครับสมาชิกสภาพ ทางด้านช่วงหลังมาเนี่ยตัวนักมวยเองนะครับ หลังๆมาเนี่ยก็โดนอาวุธเนี่ย ลูกหนักลูกแรงของคู่ชกเนี่ยก็ทนไม่ค่อยได้เหมือนกันร่างกายเนี่ยมองดูว่าเริ่มมีจุดบอดนะครับ แล้วก็ไปปลายในการยืนระยะก็ไม่ค่อยมั่นคงเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับก็นักชกด้านฝ่ายแดงนะครับไก่ป่าพอวิเศษยิม ถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นพี่นะครับเก่าเกมกระดูกการผ่านมวยดีครับอายุมวยมากกันอายุจริงมากกัน3ปีประเภทมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องเก็บกันบังโต้เก่งนะครับจังหวะดักเตะดักแทงทำมาดีมาซองรุนแรงนะมีลูกเก่าเกมรู้จักจังหวะเร่งรู้จักจังหวะฉายชกที่เวทีมวยแห่งนี้ประจำสม่ำเสมอนะไฟเนี่ยเปรียบเสมือนเจ้าบ้านครับแต่ตัวนักมวยเองเนี่ยห่างหายจากเวทีมวย 5 ยกนะครับรายการมวยไทย 5 ยกเนี่ยไปนานร่วม 8-9 เดือนนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดเนี่ยไปต่อยไว้ที่รายการวันแชมเปี้ยนชิพนะครับที่เวทีมวยลุมพินีก็โดนน็อกนะครับแล้วก็หยุดพักร่างกายเนี่ยไปนานร่วม 2 เดือนนะครับขาดความต่อเนื่องนะครับสภาพร่างกายก็นักชกด้านฝ่ายเงินชัยสอสอต้อย8ริ้ว สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่ 3 คู่เอกเนี่ยส่วนตัวนะสมาชิกผมเลือกชอบนะเป็นทางด้านนักชกเจ้าถิ่นเจ้าบ้านนะครับอย่างด้านชัยสอสอต้อย8ริ้วดูว่าถ้าเกิดสมาชิกชอบเหมือนกันชอบเหมือนผมเนี่ยยกต้นๆเนี่ยยก 1 ยก2ครับขอให้สมาชิกใจเย็นดูก่อนครับว่าทางด้านชัยเนี่ยโดนหมัดโดนศอกออกอาการไหมครับโดนเตะขามีสะดุ้งไหมถ้าไม่พลาดโดนนับโดนน็อกครับ ไม่ออกอาการครับดูว่าเกมระยะยาวเนี่ยบทเบียดแลกอาวุธไปแล้วดูว่าทางด้านชัยเนี่ยอาวุธไปปลายเนี่ยจะออกได้หลากหลายฝ่าหลักเหลี่ยมสมองมวยเนี่ยดูดีฝ่าการแก้เกมบนเวทีการแก้เกมเฉพาะหน้าเนี่ยดูดีฝ่านะครับ ประกอบกับบรรยากาศที่มุมบรรยากาศในเวทีน่าจะดีฝ่านะครับจะบทเบียดชนะนักชกรุ่นน้องด้าน ไก่ป่าพอวิเศษยิมไปได้แบบสนุกนะครับ ก็มาถึงคู่ที่ 4 การสดคู่ที่ 4 การสดเป็นการสดหลังคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านเหล็กขึ้นรูปเกียรติไพศาลพบกับทางด้านโรบคอปสอสุวรรณารันพบกันเวทน้ำหนัก101 ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงนะครับเหล็กขึ้นรูปเกียรติไพศาลอายุ 16 ปีมวยมาจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับสูง 160 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแสงมรกตทางด้านเหล็กขึ้นรูปนะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยไฟเตอร์นะบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนครับเดินเปิดเกมต่อยหมัดเตะขาฟันศอกเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงครับดันแทงขวางแทงก็ทำให้ดีนะครับ หัวจิตหัวใจเนี่ยมั่นคง2ไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่2ด้านอภิเดชเล็กโรงเรียนกีฬากรุงเทพที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่3ด้านฉลามเพชรอันสุขุมวิทยิมที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองครับโรบคอปสอสุวรรณารันอายุ 26 ปีนักชกมาจากสปป.ลาวนะครับสูง 155 เซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอสุวรรณารันนะครับทางด้านโรบคอปเนี่ยเป็นมวยถนัดซ้ายอาวุธครบเครื่องนะบูสู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะครับอาวุธเนี่ยเตะต่อยหนักแรงใช้ได้นะเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจมั่นคง ไฟล่าสุดที่ชกไว้นะก็ชนะคะแนนด้านสุกหน้าพยัคฆ์เมืองชนที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านนักชกฝ่ายแดงครับเหล็กขึ้นรูปเกียรติไพศาลเนี่ยดาวรุ่งนะครับมาจากเวทีมวยภูธรแล้วก็เข้ามาโชว์ฟอร์มที่เวทีมวยช่อง7สีมวยเวทีมวยจิตเมืองนนท์เนี่ยไว้3ไฟนะครับก็ชนะน็อกรวดเลยนะครับประเภทมวยไฟเตอร์บูสู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธอาวุธเนี่ยออกได้หนักได้แรงทุกลูกนะครับ แต่ดูว่าเกมยืนระยะไปปลายเนี่ยเกม5ยกเนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นครับไม่รู้ว่าไปปลายเนี่ยการยืนระยะจะมั่นคงขนาดไหนนะครับก็นักชกด้านฝ่ายแดงนะครับโรบคอป นักชกด้านฝ่ายแดงครับเหล็กขึ้นรูปเกียรติไพศาลส่วนนักชกด้านฝ่ายน้ำเงินครับโรบคอปสอสุวรรณารันครับประเภทนักชกรุ่นพี่อายุมวยมากกว่ากัน10 ปีเลยสมาชิกกระดูกมวยเนี่ยน่าจะดีฝ่าครับประเภทมวยไฟเตอร์บูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะต่อยหนักแรงครับเข่าในแข็งแรงใช้ได้ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่4ถ่ายทอดสดหลังคู่เอกเนี่ยส่วนตัวนะสมาชิกผมเลือกชอบไปทางด้านนักชกรุ่นน้อง รูปร่างชกได้สูงได้ลอยฝ่านะครับสภาพร่างกายเนี่ยหนุ่มสดกว่าอย่างด้านเหล็กขึ้นรูปเกียรติไพศาลดูว่ามวยคู่นี้สมาชิกรูปเกมต้นเนี่ยน่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุกนะครับทั้งคู่เนี่ยประเภทขาแรกขาลุยกันทั้งคู่นะครับต้นๆเนี่ยใครพลาดโดนใครเนี่ยมีโอกาสโดนนับโดนน็อกได้เลยนะครับแต่เกมไปปลายเกมระยะยาวดูว่าทางด้านเหล็กขึ้นรูปเนี่ยรูปร่างชกได้เปรียบสภาพร่างกายที่หนุ่มได้สดกว่านะครับดูว่าไปปลายเนี่ยโดนต่อโดนบทเบียดไปแล้วนะครับน่าจะดูดีฝ่ายืนระยะมั่นคงฝ่าเข่าในจังหวะดันแทงขวางแทงเนี่ยรูปร่างชกได้เปรียบน่าจะทำได้ดีฝ่านะครับจะบทเบียดชนะนักชกรุ่นพี่ด้านโรบคอปสอสุวรรณารันไปได้แบบสนุก การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่ก็จบลงแล้วผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังครับคู่ที่1การสดผมเลือกชอบไปทางด้านนักชกเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านเสือจันทร์สออิสระโชคนะครับดูว่าอาวุธต้นๆเนี่ยหลากหลายหนักแรงฝ่านะไปปามยุบย่นดูดีฝ่าจะชนะคมเพชรสิทธิ์ จ่าติ๊กอุบลไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่2การสดเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่ด้านอนุสรณ์เล็กสิทธนายเคนะครับดูว่าไปปลายในการยืนระยะมั่นคงฝ่านะครับอาวุธไปปลายออกได้หนักได้แรงฝ่าจะชนะทองมันช่างสอสิทธโชคไปได้แบบสนุกคู่ที่3การสดเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่อยู่กับทีมงานคนจัดครับทางด้านชัยสอสอต้อย8ริ้วดูว่าไปปลายในจังหวะฝีมือดีฝ่าอาวุธหลากหลายฝ่านะครับจะชนะไก่ป่าพอวิเศษยิมไปได้แบบสนุกคู่ที่4การสดเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดสภาพร่างกายหนุ่มสดฝ่าครับทางด้านโรบคอป ชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องครับทางด้านเหล็กขึ้นรูปเกียรติไพศาลครับ ดูว่าอาวุธ ไปปลายเนี่ยน่าจะดีฝ่านะครับหลากหลายฝ่าเข่าในน่าจะแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าจะบทเบียดชนะโรบคอปสอสุวรรณารันไปแบบสนุก สำหรับมวยเด็ดติดดาวนะประจำรายการศึกมวยดีวิถีไทยนะประจำวันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคม 2517 ผมเลือกชอบเป็นสมาชิกคู่ที่ 3 คู่เอกนะครับเลือกชอบทางด้านชัยสอสอต้อย8ริ้วครับดูว่าไปปลายในการแก้เกมดูดีฝ่าอาวุธหลากหลายฝ่านะครับจะชนะไก่ป่าพอวิเศษยิมนะครับชอบด้านชัยสอสอต้อย8ริ้วเป็นมวยเด็ดดาวตัวที่ 1 การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่ก็จบลงแล้วนะครับสมาชิก